สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Big Motor Sale 2025 เริ่มต้นอยู่แล้วครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธ Honda Automobile ประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ Honda ยกทัพยนตกรรม XEV อย่างหลากหลายรุ่นครับมาจัดแสดงโชว์ ส่วนไฮไลท์แน่นอนครับ จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของซีดานหรูครับ Honda Accord e:HEV Model Year 2025 ที่มีการอัปเกรดรูปลักษณ์ อัพลุคสปอร์ตครับรวมถึงอัปเกรดออปชั่นความปลอดภัย โดยเฉพาะระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot นะครับใน Accord ทุกรุ่นตอนนี้ติดตั้งมาให้แล้ว นอกจากนี้ครับยังติดตั้งระบบสัญญาณเตือนเวลาเราถอยหลัง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับส่วนรายละเอียดของ Accord นะครับการตกแต่งทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพารับชม แต่ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของราคาค่าตัวของ Honda Accord ที่มีการปรับลดลงนะครับรุ่นเริ่มต้น E เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,479,000 บาทนะครับราคาลดลงจากรุ่นเดิมประมาณ 50,000 บาท ส่วนรุ่น EL รุ่น RS นะครับจะมีการปรับลดลงถึง 70,000 บาทนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถทั้งหมดราคาต่างๆครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพารับชมแบบเจาะลึก ส่วนไฮไลท์อีกหนึ่งรุ่นแน่นอนครับซีดานน้องเล็กอย่าง Honda City e:HEV และ Honda City Hatchback e:HEV ในงานครั้งนี้ก็จัดเต็มครับมาให้ชมอย่างหลากหลายครับ ไฮไลท์ของ Honda City ครับก็จะเป็นในรุ่นพิเศษครับ Honda City Hatchback e:HEV Drive Valve นะครับที่ตกแต่งในสไตล์สปอร์ตเต็มพิกัด เดี๋ยวเราพาชมรุ่นนี้เป็นหลักด้วยใน Honda City เองครับสิ่งที่น่าสนใจครับแน่นอนครับก็จะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นที่จัดหนักจัดเต็มครับแว่วๆว่าดอกเบี้ยเนี่ยถึง 0%เลยนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดแคมเปญที่น่าสนใจของ Honda นะครับเดี๋ยวพาให้ชมแบบเจาะลึกในงานครั้งนี้ครับ
Big Motor Sale 2025 Honda วางไฮไลท์ไว้ที่การเปิดตัว Honda Accord e:HEV ใหม่ Model Year 2025 เพิ่มความคุ้มค่ายิ่งขึ้นกับการเพิ่มฟีเจอร์ตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยเฉพาะระบบความปลอดภัย อัปเกรดระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาหรือ Blind Spot ที่กระจกมองข้างในทุกรุ่นย่อย โดยระบบนี้จะใช้คลื่นเรดาร์มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่ภายในกันชนหลัง เพื่อตรวจจับยานพาหนะที่อยู่ในมุมอับสายตา และแจ้งเตือนผู้ขับขี่ให้ระมัดระวัง ผ่านไฟแสดงสถานะบนผิวกระจกมองข้างทั้งสองด้าน และหากมีการเปิดไฟเลี้ยวหลังจากตรวจพบยานพาหนะในจุดบอด ไฟแสดงสถานะที่กระจกจะกระพริบพร้อมเสียงเตือน ช่วยลดความเสี่ยงจากการเปลี่ยนเลนโดยไม่ทันสังเกต เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัย ซึ่งระบบ Blind Spot จะถูกติดตั้งแทนที่ Honda Lane Watch ที่มีอยู่ในรุ่นเดิม ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกก็มีการปรับลุคใหม่ในทุกรุ่นย่อย เพื่อยกระดับความสปอร์ตพรีเมียม ภาพรวมของการเปลี่ยนแปลง เริ่มกันตั้งแต่มุมมองด้านหน้าครับ มีการอัปเกรดชายล่างของกันชนหน้า สเกิร์ตด้านข้าง และสเกิร์ตด้านหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถในทุกรุ่นย่อย ในขณะที่ชุดไฟหน้าก็ตกแต่งใหม่ ด้วยแถบมุมไฟหน้าสีใสและสีดำในทุกรุ่นย่อย รวมไปถึงการออกแบบกรอบไฟหน้าสีเดียวกับตัวรถในทุกรุ่นย่อย และในรุ่น e:HEV RS มีการตกแต่งช่องดักอากาศกันชนสีดำ นอกจากนี้ครับใน e:HEV รุ่นเริ่มต้นรุ่น E ก็จะมีการอัปเกรดสีสันล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว เปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีดำ Gloss Black นอกจากความเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของรูปลักษณ์และการอัปเกรดออปชันความปลอดภัย ใน Honda Accord e:HEV ใหม่ยังเพิ่มความคุ้มค่าด้วยราคาใหม่ทั้ง 3 รุ่นย่อย โดยรุ่น E ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,479,000 บาท ถูกลงกว่ารุ่นเดิม 50,000 บาท และรุ่น e:HEV EL ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาท ถูกลงกว่ารุ่นเดิม 70,000 บาท และรุ่นท็อปสุด e:HEV RS ราคา 1,729,000 บาท ถูกกว่ารุ่นเดิมถึง 70,000 บาท เช่นเดียวกัน นอกจากราคาที่ปรับลดลงครับ ในงานครั้งนี้ครับ ทาง Honda ยังมอบข้อเสนอพิเศษด้วยดอกเบี้ย 0.99% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% พร้อมรับ Honda Exclusive Care สูงสุด 5 ปี รวมมูลค่า 204,000 บาท ก็เรียกว่า Honda Accord ใน Model Year 2025 มีความคุ้มค่า มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในบูธ Honda กับโซนพิเศษ The City Series เรียกว่าเสิร์ฟความคุ้มค่าของ City Car รุ่นยอดนิยม เน้นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ มอบความสนุกเร้าใจในการขับขี่ ประสานกับความประหยัดน้ำมัน ภายใต้เทคโนโลยี e:HEV หรือ Full Hybrid ของ Honda นอกจากนี้ครับยังให้ความโดดเด่นด้วยความกว้างขวางสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นตัวถังซีดานหรือตัวถังแฮชแบ็กที่มาพร้อมกับเบาะ Ultra Seat อันเป็นเอกลักษณ์ ตัวเบาะเนี่ยครับสามารถปรับเพิ่ม space ได้อย่างหลากหลาย ตอบโจทย์การใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ และนอกจาก Honda City ทั้งซีดานและแฮชแบ็กในรุ่นมาตรฐานที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย ภายในงานยังจัดโชว์ Honda City Hatchback ได้เบารุ่นพิเศษครับที่แต่งในสไตล์สปอร์ตเต็มพิกัด เรียกว่าเสริมลุคสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเอาใจวัยรุ่นสายซิ่งได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ ซึ่ง Honda City Hatchback ได้วาวภายในงาน Big Motor Sale ทาง Honda จัดหนักด้วยข้อเสนอพิเศษอย่างมากมาย โดยเฉพาะรับดอกเบี้ย 0%ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี พร้อมรับบัตรน้ำมันมูลค่าสูงถึง 15,000 บาท และรับสิทธิ์เพิ่มเติม Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์คันเดิมมาขายและออกรถใหม่ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่าถึง 15,000 บาท โดยรวมก็ต้องถือว่าแคมเปญต่างๆของ The City Series ในทุกรุ่นย่อยในทุกรูปแบบตัวถัง ให้ความคุ้มค่าดึงดูดใจมากทีเดียวครับ ในส่วนของ Line Up xEV ขุมพลังทางเลือกของ Honda ครับ นอกจากรถไฮไลท์ทั้ง Honda Accord ใหม่และ Honda City ในหลากหลายรูปแบบตัวถัง ภายในงานครับก็ยังจัดโชว์ Honda Civic e:HEV ราคาเริ่มต้น 1,99,000 บาท ซึ่ง Honda Civic ครับยังถือว่าเป็นซีดานขนาดกลางขวัญใจวัยรุ่นที่มีดีไซน์สปอร์ต ขับสนุก เร่งแรงเร้าใจและประหยัดน้ำมัน ภายใต้เทคโนโลยี HEV หรือ Full Hybrid ของ Honda ก็เรียกว่าได้ทั้งความแรงและอัตราสิ้นเปลืองที่คุ้มค่า โดยภายในงานครับทาง Honda มอบข้อเสนอพิเศษไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%พร้อมรับ Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่ากว่า 173,000 บาท ส่วนรถอเนกประสงค์ในกลุ่มของ SUV รุ่นยอดฮิตติดลมบน Honda HR-V eHEV ราคาเริ่มต้น 949,000 บาท ในรุ่นนี้ครับ ทาง Honda ก็จัดโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 เช่นเดียวกัน หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%พร้อม Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่ากว่า 154,000 บาท และเพิ่มเติมครับใน Honda HR-V ยังมีแคมเปญ Honda Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์คันเดิมมาขายออกรถใหม่ รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่าถึง 20,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Honda ทั่วประเทศ นอกจาก HR-V ครับขยับรุ่นใหญ่ขึ้นมา แน่นอนครับก็คือ Honda CR-V e:HEV ในฐานะ Flagship SUV ตัวจบของครอบครัวครับ เรียกว่ายังคงดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ภายในห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย พร้อมกับออปชั่นเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มในทุกรุ่นย่อย โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,589,000 บาท ภายในงานครับเลือกรับข้อเสนอพิเศษอย่างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0.99%พร้อมฟรี Honda Exclusive Care 5 ปี มูลค่ากว่า 213,000 บาท และเช่นเดียวกันครับกับ Happy Trade In เมื่อนำรถยนต์คันเดิมมาขายออกรถยนต์ Honda CR-V รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมครับมูลค่าถึง 60,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สอบถามข้อมูลที่ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Honda เพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับ ปิดท้ายครับ นอกจากขุมพลัง e:HEV หรือ Full Hybrid ของ Honda ภายในงานครับยังนำรถยนต์ไฟฟ้า 100% อย่าง Honda EN1 รุ่นประกอบในประเทศไทยครับมาจัดแสดงโชว์ พร้อมเปิดรับจองเต็มรูปแบบครับ โดย Honda จัดหนักครับกับ Honda EN1 ด้วยข้อเสนอพิเศษ ดอกเบี้ย 0.69% พร้อมรับ Honda Exclusive Care นานถึง 5 ปี หรือเลือกรับ Double Smile Plus ผ่อนเบาเริ่มต้นเพียง 12,949 บาท หรือเลือกดาวน์ต่ำเพียง 10%ก็สามารถออกรถได้อย่างง่ายดาย นอกจากแคมเปญพิเศษครับ ถ้าสนใจ Honda EN1 ก็ยังมีข้อเสนอรับ Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง และสายชาร์จแบบพกพา ฟรีครับ รวมมูลค่าถึง 69,500 บาท ความโดดเด่นของ Honda EN1 ครับ แน่นอนครับ เมื่อชาร์จเต็ม 1 ครั้ง จะสามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง 500 กิโลเมตร ก็เรียกว่าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ครับที่ให้ความคุ้มค่าให้ความมั่นใจภายใต้แบรนด์ Honda นะครับ โดยราคาจำหน่ายของ Honda EN1 รุ่นประกอบในประเทศไทยครับจะอยู่ที่ 1,199,000 บาท มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ EV และระบบขับเคลื่อน EV ทั้งระบบนานถึง 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร ถ้าใครอยากลองของรถไฟฟ้าเป็นคันแรกของครอบครัว Honda EN1 ครับก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ สุดท้ายนี้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถเยี่ยมชมบูธ Honda ภายในงาน Big Motor Sale ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ครับ งานจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาเช่นเดิม หรือลูกค้าต่างจังหวัดครับที่สนใจก็สามารถที่จะเยี่ยมชมรถยนต์รุ่นต่างๆ รวมถึงรับข้อเสนอพิเศษเช่นเดียวกันครับที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ Line Official ของ Honda ครับ @honda thailand หรือติดต่อศูนย์บริการข้อมูล 24 ชั่วโมงครับ หมายเลขโทรศัพท์ 02 341 7777 อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลผลิตภัณฑ์ และกิจกรรมล่าสุดของ Honda ได้อย่างต่อเนื่องในหลากหลายช่องทางการสื่อสารสุดท้ายนี้ครับ ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube 2 ช่องของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Drivingplace Channel หรือ autoplace thailand ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ